เดี๋ยวนี้มีคนจำนวนไม่น้อยนะ นิยมการ ปีนเขา และเขาที่ ดึงดูดและท้าทาย นักปีนเขาระดับ hardcore มากเนี่ย หรือสายแข็งเนี่ยก็คือ หิมาลัย หรือพูดถูกต้องคือยอดเขาเอเวอเรสต์นะ ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมันสูงจากระดับน้ำทะเลก็แปดกิโลนะ คนที่จะปีนไปถึงยอด พิชิตเอเวอเรสต์ได้นี่ต้องใช้เวลาเป็นเดือน แล้วก็ต้องเสี่ยงอันตรายมาก ต้องใช้เงินไม่ใช่น้อยนะ เพราะต้องจ้างลูกหาบนะขน ข้าวของอุปกรณ์ เดี๋ยวนี้คนก็แห่กันไปนะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นี่กันมาก จนกระทั่งขยะนี่มัน เพิ่มพูนขึ้นแบบมหาศาลเลย หลายร้อยตันเลยทีเดียว และเดี๋ยวนี้เนี่ย คนก็มีทรัพยากร แล้วตัวช่วยเยอะทำให้สามารถจะ ปีนไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ แต่ปัญหาของ นักปีนเขาเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่การ ปีนเขานะ ให้ถึงยอด ปีนเขาให้ถึงยอดนี้ก็ถือว่ายากแล้วแต่ที่ยากกว่าก็คือการลงจากเขา ลงจากยอดเขา เพราะว่าคนที่ขึ้นไปถึงยอดแล้วเนี่ยเขาจะ ปลาบปลื้มดีใจมาก จะถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง บนยอดเขาเอเวอเรสต์ แล้วก็ถ่ายรูปทัศนียภาพ หรือถึงไม่ถ่ายรูปก็ ชื่นชมกับทัศนียภาพรอบ ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ซึ่งมันสวยงามแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจมาก หลายคนนะก็จะเพลิดเพลินนะกับการได้เป็นผู้ชนะพิชิตยอดเขา ผู้รู้นี่เขาก็เตือนนะว่า ขึ้นไปถึงยอดแล้วเนี่ยอย่าอยู่นาน ให้รีบลง เพราะว่าถ้า ลงช้าเนี่ย ไอ้ภูมิอากาศดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน รอบๆเอเวอเรสต์เนี่ยมันอาจจะผันผวน เกิดพายุรุนแรง และจำนวนไม่น้อยนะก็ ไม่ยอมลงนะ จะลงได้ไงอุตส่าห์ใช้เวลาเป็นเดือนขึ้นไปบนนั้น พอขึ้นไปถึงบนนั้นแล้วนี่จะใช้เวลาแค่สิบนาทีสิบห้านาทีได้ยังไง บางคนก็ หลายคนเลยเพลิน กับการพิชิตยอดเขาแล้วก็ไม่ยอมลงหรือลงช้า ปรากฏว่า เจอพายุเข้า ไอตอนจะลงเนี่ยดูเหมือนว่า อากาศ ดูเป็นปกตินะแต่พอลงไปสักพัก สองสามชั่วโมงนี่ ธรรมชาติมันแปรปรวนผันผวนนะ เกิดพายุ หลายคนก็ ไม่ทันตั้งตัวหรือตั้งตัว ไม่พร้อม ตาย คนที่ตายเพราะในระหว่างที่ลงจาก เอเวอเรสต์เนี่ยแต่ว่าไปแล้วนี่ก็เยอะกว่าคนที่ตาย ในช่วงขาขึ้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ ขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยยากแล้วเนี่ยแต่ที่ยากกว่าคือการลง เพราะว่า ขึ้นไปถึงแล้วไม่อยากลง แต่พอลงแล้วนี่ถ้าลงช้าก็ มีโอกาสตายได้ คนเราเนี่ย เวลาขึ้นไปถึง จุดสุดยอดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยอดเขานะแต่เป็นจุดสุดยอดของ อาชีพการงาน สิ่งที่ ยากกว่าการ ขึ้นไปถึงยอดนี่ก็คือการลงนั่นเอง ไอ้การที่จะไต่เต้าจนไปถึงยอดนี่ก็ถือว่ายากแล้ว แต่ที่ยากกว่าคือการลง โดยเพราะถ้าว่า ได้ไปถึงยอดของ อำนาจนะ อย่างเช่นตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย ประธานาธิบดีอเมริกันคนปัจจุบันเนี่ยไบเดนเนี่ย อายุแกก็มากแล้วนะ แปดสิบเอ็ดแล้ว แล้วแกก็เริ่มหลงหลงลืมลืมพูดผิดผิดถูกถูก เป็นงี้มาได้ ปีสองปีหลังแล้ว คนก็แนะนำว่าเนี่ยอย่าลงสมัครนะ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งที่สอง เพราะมีโอกาสจะแพ้แต่แกไม่เชื่อ ไม่ยอมคิดว่าเนี่ย มีฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะเอาชนะทรัมป์ได้ เหมือนกับที่เคยชนะมาแล้ว แม้กระทั่งตอนที่โต้วาทีกับทรัมป์เนี่ย ครั้งล่าสุด เมื่อ เดือนที่แล้วเนี่ย แกก็เผลอ พูดผิดๆถูกๆพูดไม่จบประโยคพูดสลับไปสลับมาบางทีก็ลืมพูดไม่จบประโยค เรียกว่า เป็นการโต้วาทีที่ ก่อความเสียหายให้กับภาพพจน์ตัวเองมาก หลังจากนั้นก็มีคนเรียกร้องให้แก ยุติการ ลงเลือกตั้งเป็นครั้งที่สอง แต่ไบเดนไม่ยอมนะ ก็ยังคิดว่าเนี่ย ฉัน สามารถจะชนะทรัมป์ได้ เห็นได้ชัดเลยนะว่าความ ความหวงแหนในตำแหน่งนี้มันมีมากและรวมทั้งความหลงตนด้วย แล้วพอขึ้นไปถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ย จะให้ลงนี่มันยาก แต่ก็ยังดีนะที่ตอนหลังเนี่ย ยอมรับนะว่า ต้องลงแล้วล่ะเพราะว่า คนสนับสนุนก็ถอนตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆคือจะให้ลงโดยสมัครใจนี่ไม่ยอมนะแต่ว่าเพราะว่าถูกแรงกดดัน นะจากคนที่เคยสนับสนุนทั้งนักการเมืองทั้งนักธุรกิจ สุดท้ายก็เลยยอม ประกาศว่าจะไม่ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งที่สอง แต่เป็นอุทาหรณ์นะว่าเนี่ยคนเราเนี่ยพอ ขึ้นไปถึงอำนาจสูงสุดแล้วเนี่ย ไอ้การที่จะลงนี่มันยากมาก แม้ว่า จะมี หลักฐานยืนยันว่า ไปต่อไม่ได้แล้ว และถ้าขืน ลงเลือกตั้งก็คงจะแพ้แบบยับเยิน เสียหาย ก่อต่อตัวเองต่อประเทศชาติ แทนที่จะลงตอนนี้แบบสวยนะก็กลายว่าลงแบบ ไม่สวยนี่นี่เพราะว่าการที่ไม่ยอมรู้จักลง มันก็แปลกนะ ประธานาธิบดีอเมริกันหลายคนเนี่ย บอกเลยนะว่าการเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องลำบากมาก อย่างแอนดรูว์แจ็กสันเนี่ยบอกว่าเนี่ย เป็นประธานาธิบดีก็เหมือนกับทาสนะ แต่ดูมีเกียรติหน่อย หรือว่าทรูแมนเนี่ย แกบอกเลยนะว่าทำเนียบขาวนี่ก็คือคุก นะคุกสีขาว ว่าคนที่มี จิตปกติเนี่ย ไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะมารับงานเนี่ยคือเป็นประธานาธิบดีถ้ารู้ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง หลายคนก็พูดคล้ายๆกันนะ แต่พอจะลงนี่ไม่ยอมลงนะน้อยคนมากที่จะ ลงจากสมัครใจ ถ้ามีโอกาส ก็จะสู้ เพื่อ อยู่ในตำแหน่งได้ต่อไป อันนี้มันเชื่อเลยนะว่าการขึ้นเนี่ย มันไม่ยากนะแต่การลงเนี่ยมันยาก นักกีฬาหลายคนนะ สามารถที่จะพาตัวไปถึงจุดสุดยอดของ อาชีพได้ แต่พอ กำลังวังชาเริ่มลดลง มีน้อยคนนะที่จะ ลงโดยสมัครใจอย่างเช่นถ้าเป็นนักมวยก็แขวนนวม ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็แขวนสตั๊ดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนะก็ยังทู่ซีต่อไป คนเราเนี่ยถ้าว่าอยู่ในมาถึงจุดที่สูงสุดของ อาชีพแล้วก็ลงเนี่ยมันสวยนะ แต่ว่าน้อยคนนะที่จะลงแบบสวยเพราะว่าไม่ยอมลง ตอนที่ ถึงจุดสุดยอด คือเมื่อก็ถึง หรือพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้วเนี่ย อยากจะอยู่ไปนานๆ ไม่ยอมลง ครั้นลงช้า ก็กลับกลายเป็นเอาชีวิตไม่รอด นักกีฬาหลายคนเนี่ย ได้แชมป์ แต่ไม่ยอมลง ทั้งที่สังขารก็ร่วงโรย สุดท้ายก็ จบลงอย่างไม่สวยนะ นักกีฬาก็ นักมวยที่เคยเป็นแชมป์ก็โดนเขาถลุง นะยับเยิน หรือถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ ยิ่งเล่นไปก็ยิ่งโดนคนด่าวิจารณ์ว่าเล่นไม่ได้เรื่อง แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอม อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ บางคนเป็นนักธุรกิจนะ เป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จมาก อย่างเฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยโหเขา เรียกว่าปฏิวัติวงการรถยนต์เลยนะ ทำให้รถยนต์นี่กลายเป็น ของราคาถูกที่แม้แต่ กรรมกรก็หาซื้อได้ เพราะเขาใช้วิธีผลิต นะ ด้วย กรรมวิธีที่มันรวดเร็ว ยิ่งผลิตได้มากเท่าไหร่ต้นทุนต่อหน่วยก็จะลดลงราคาก็จะถูกลง คนก็ซื้อมากขึ้นพอคนซื้อมากขึ้น ก็สามารถจะผลิตได้กำไรมากขึ้น และรุ่นที่เขานิยมเนี่ยที่ทำให้เขาดังมากและรวยมากคือรุ่นโมเดล T นะ มันไม่มีอะไรสีดำ ราคาถูก ไม่ซับซ้อน แล้วเขาก็ ผลิตรุ่นนี้มาเกือบยี่สิบปีโอ้โหร่ำรวยมาก แต่พอถึงเวลาที่โลกมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัวเขาเองแทนที่จะรู้ว่าเนี่ย ได้เวลาที่จะต้องวางมือแล้ว ให้ลูกมารับ ช่วงต่อไม่ยอม ก็จะ ยืนยันอยู่ในตำแหน่ง ประธานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ผลิต รถรถรุ่นเดิมๆเพราะเป็นความสำเร็จ และคิดว่ามันจะ สำเร็จไปได้ตลอดเป็นที่นิยมไปได้ตลอด เพราะว่ายิ่งอยู่นาน บริษัทก็ยิ่งแย่นะเพราะว่ารถที่เขาผลิต มันขายไม่ออก เพราะว่ามีคู่แข่งที่ดีกว่าเช่น จี เอ็ม จากคนที่เคยทำให้บริษัทรุ่งเรืองกลายเป็นคนที่ฉุดให้บริษัทเนี่ย เรียกว่า ใกล้จะล้มละลายเลยทีเดียว ดีที่ตายก่อนนะ อันนี้คือว่าเป็นตัวอย่างคนที่มาถึงจุดสูงสุดนะของอาชีพนะ แต่ว่าเกิดความหลงตัวลืมตนหรือเกิดความหลงไหลในความสำเร็จ และคิดว่าวิธีเดิมๆจะใช้ได้ผล เลยไม่ยอมวางมือ ให้คนที่เขาปรับตัวหรือเข้าใจโลกสมัยใหม่มาทำงานแทน อันนี้มีเยอะกันนะพวก ซี อี โอ ที่มาถึงพาบริษัทมาจนถึงจุดที่เจริญรุ่งเรืองและไม่ยอมลง ปรากฏว่ายิ่งอยู่ไปบริษัทก็ยิ่งแย่ลงนะเพราะว่ายังใช้วิธีการเดิมๆไม่เข้าใจโลกที่เปลี่ยนไป มันก็มีนะประเภทว่าลงนะแต่ลงแบบจำเป็นเพราะกฎหมายบังคับนะเช่นข้าราชการที่เป็นผู้ว่าพอครบหกสิบก็ต้องลงจากตำแหน่ง แต่ว่าใจไม่ยอมวางนะ ลงจากตำแหน่งแต่ใจไม่วางยังคิดถึงนะความรุ่งโรจน์สมัยเป็นผู้ว่ามีลูกน้องมีบริษัทบริวารเยอะ ตอนนี้ตัวเองเป็นประชาชนเต็มขั้นแต่ว่ายังทำใจไม่ได้ คิดถึงวันคืนที่เคยรุ่งโรจน์แล้วก็ยังคิดนะว่าอะไรยังเหมือนเดิมเนี่ยมีผู้ว่าอดีตผู้ว่าคนหนึ่งเนี่ยพอแกลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยแกก็ยังคิดว่าลูกน้องเนี่ยที่ใกล้ชิดเนี่ยจะยังเหมือนเดิมยังเชื่อฟังยังเคารพนบนอบมีวันหนึ่งก็ติดต่อโทรศัพท์บอกลูกน้องว่าช่วยรับญาติคนหนึ่งพูดง่ายคือฝากเด็กนะสมัยเป็นผู้ว่าเนี่ยทำงี้ก็ได้แต่พอเป็นอดีตผู้ว่าแล้วยังคิดว่าลูกน้องที่ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วในจังหวัดจะเชื่อฟังตนนะฝากเด็กไปให้โอ้ลูกน้องอดีตลูกน้องนี่ไม่ยอมนะอาจจะเพราะเหตุผลบางอย่างโอ้โกรธมากเลยนะเสียใจด้วยว่าทำไมลูกน้องไม่เหมือนเดิมแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยยังคิดว่ายังมีอำนาจนะที่ใครๆเขาจะเคารพนบนอบได้ เสียใจทำใจไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ที่ตัวเองเป็นประชาชนเต็มขั้นแล้ว แต่ก็ยังดีนะดีกว่าผู้ว่าบางคนนะ อดีตผู้ว่าบางคนเนี่ยตอนเป็นผู้ว่านี่ เป็นผู้ว่าในจังหวัดที่ใหญ่มาก ใครๆก็เชื่อฟังทั้งข้าราชการทั้งนักธุรกิจ เวลาไปไหนคนก็ มาคอยต้อนรับ มาเอาอกเอาใจ ยิ่งข้าราชการด้วยแล้วนี่เรียกว่า พูดอะไรสั่งอะไรก็ทำตาม ไปไหนนักธุรกิจก็มายืนตั้งแถวรอ พอเกษียณแล้วก็หงอย ทำใจไม่ได้ที่เป็นคนธรรมดา แล้วมีวันหนึ่งบริษัทจังหวัดเนี่ย เขาชวน เชิญ อดีตผู้ว่าคนนี้ไป ที่จังหวัด ที่ตัวเองเคยเป็นผู้ว่าแกก็ดีใจ และคาดหวังว่า อดีตลูกน้องและ ข้าบดีนักธุรกิจในจังหวัดจะ มาเข้าแถวต้อนรับมาให้ความสำคัญกับตัวเองปรากฏว่า ถ้าจะไม่มีคนให้ความสนใจเลยเพราะก็ไปสนใจผู้ว่าคนปัจจุบันมากกว่า ทำใจไม่ได้นะว่าทำไม ลูกน้องนักธุรกิจไม่เหมือนเดิมแล้ว หงอยไปเลยนะ ตอนหลังก็เหมือนกับใจสลายนะ อยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิต อันนี้เรียกว่า ลงแล้วแต่ยังไม่วาง คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ เวลาขึ้นไปถึงยอดแล้วเนี่ยไม่ยอมลง ต้องถูกเขาบังคับให้ลง หรือจำยอมต้องลง แต่ลงแล้วก็ยังไม่ยอมวาง นะใจไม่วาง บางคนนะ ยังหลง นึกถึงสมัยวัยหนุ่มวัยสาวว่าฉัน นะทำอะไรได้มากมาย นะ หน้าตาก็สะสวย นะคนก็ชื่นชม ทำอะไรก็ ทำได้ ทำได้ดี แต่พอแก่ตัวแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ายังไม่ยอมลงนะ หรือถึงลงแล้วก็ใจก็ยังไม่วาง ยังคิดถึงสมัยที่ยังหนุ่มยังสาว สมัยที่หน้าตายังสะสวย ไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่แล้ว แล้วที่แก่แล้วก็ยังพยายามแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูเหมือนกับ สมัยยังสาว อันนี้ก็เรียกว่าไม่ยอมลงนะ หรือว่าถึงลงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมวาง มันก็เลยมีความทุกข์นะ มีความทุกข์กับความเป็นกับความชรา ทนไม่ได้นะที่คนเรียกว่าลุงเรียกป้า มีพยาบาล มีลุงคนหนึ่งนะแกไปโรงพยาบาล ไปหาหมอไปหาพยาบาลพยาบาลก็ถามว่า เจ็บตรงไหนลุง ลุงแกบอกเจ็บตรงที่เรียกลุงนี่แหละ เรียกฉันลุงได้ไงฉันอายุแค่เจ็ดสิบเท่านั้นเองเรียกฉันรับป้าได้ไงฉันยัง แค่เจ็ดสิบนะ อันนี้ก็เรียกว่าไม่ยอมลงนะ ลงยาก แล้ววางก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เรามีอะไรก็ตามเนี่ยนะ ก็ต้องรู้จักวางนะ เพราะถ้าเราไม่วางเราจะทุกข์มากเลย เช่นอะไรบ้างนะเช่นทรัพย์สมบัติ บางทีไม่ต้องรอให้ตายนะ ถึงจะสูญเสียทรัพย์เนี่ย ขณะที่ยังเป็นๆเนี่ย บางทีก็ สูญเสียทรัพย์ เงินหายถูกโกง มิจฉาชีพหลอกเอาเงินไป ที่จริงถ้ารู้จักวางนะ ใจก็ไม่ทุกข์นะ เสียแต่เงินแต่ว่าใจไม่เสีย แต่จำนวนไม่น้อยเนี่ย วางไม่ได้ นะ วางไม่ได้ ก็ยังคิดถึงเงินที่เสียไป หรือว่าบางทีไม่ได้เสียเงินเพียงแต่จ่ายหรือซื้อของแพง มารู้ทีหลังว่าเอ๊ะมันมีของที่ราคาถูก ทำใจไม่ได้ที่คนอื่นก็ซื้อได้ถูกกว่าเรา ก็เอาแต่ครุ่นคิดจนกระทั่งซึมเศร้าไปก็มี อันนี้เพราะไม่รู้จักวาง หรือว่า ยังยึดติดในหน้าตาของตัวเอง ยังยึดติดในรูปโฉมโนมพรรณของตัวเองทั้งที่ ก็ชราแล้ว นี่ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ พอมีใครเรียกลุงเรียกป้านี่ก็โอ้โห ทุกข์นะ เพราะยังวางไม่ลง ยังวางไม่ได้ ความหนุ่มความสาวความสวยความงามในอดีต แทนที่จะวางแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขก็ปรากฏว่า ทำใจไม่ได้ ที่เขาไม่เห็นเราสวยไม่เห็นเรางามเหมือนเมื่อก่อน คนเราเนี่ย ถ้าว่ารู้จักลงนะ หรือว่ารู้จักวางได้เนี่ยมันมีความสุขนะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันก็ล้วนแต่ไม่เที่ยง และเดี๋ยวนี้เราเนี่ยยึดสารพัดเลยนะไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงหน้าตา อำนาจ ซึ่งพวกนี้มันก็ให้ความสุขกับเรานะก็มีเหตุผลอยู่ แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยแม้กระทั่ง สิ่งที่ไม่ดีก็ยังยึดนะ ไม่ยอมวาง เช่นคำต่อว่าด่าทอคำตำหนิติฉินไอ้พวกนี้มันไม่ดีกับใจเลย สำหรับคนที่ยังทำใจไม่ได้ แต่ปรากฏว่ายังเก็บเอาไว้นะยังไม่ยอมวาง ใครพูดอะไรไม่ดี ทั้งที่ไม่ชอบ แต่ก็ไม่ยอมวาง จากใจยังเก็บเอาไว้ ความผิดพลาดในอดีต นะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกเสียเซลฟ์รู้สึกผิด ทุกครั้งที่นึกถึง แต่ว่าก็ยังไม่ยอมวางยังยึดเอาไว้เหนียวแน่น ทิ่มแทงตัวเอง ความโกรธนะ ความเกลียดไอ้พวกนี้มันไม่ดีกับใจเลย แต่ก็ยังยึดเอาไว้ไม่ยอมวาง ไอ้การไม่ยอมวางทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงคนรักเนี่ย มันก็ดูมีเหตุผลนะเพราะว่าไอ้เงินทองชื่อเสียงคนรักมันทำให้เรามีความสุข แต่ว่าไอ้คำต่อว่าด่าทอความเหยียดหยาม ความโกรธความเกลียด ไอ้พวกนี้มันมันดีตรงไหน มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้นเลย แต่ทำไมถึงไปยึดมันเอาไว้ ในการที่เราไปยึดเงินทองชื่อเสียง ความสำเร็จเนี่ย อันนี้เพราะว่าเรา ไม่ตระหนักไม่เห็นความจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง แล้วมันเจือไปด้วยทุกข์ แต่การที่เราไปยึด คำต่อว่าด่าทอคำดูถูก เหตุการณ์ที่เจ็บปวด หรือว่า ความโกรธความเศร้าเนี่ยความเครียดเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะ เพราะไม่มีสติเพราะไม่รู้ตัว คนเราถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่มันจะวางเลย นะไอ้ความโศกความเศร้าจะไม่เก็บเอาไว้ คนเราถ้ามีสติเนี่ยทำอะไรอยู่ มันก็จะวาง เรื่องราวในอดีตที่ทำให้เจ็บปวด รวมทั้งคำต่อว่าด่าทอ งั้นถ้าเราพยายาม นะ มีสติมีความรู้สึกตัวมากๆเนี่ย การปล่อยวาง สิ่งแย่ๆออกไปจากใจมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น และถ้าเรามีปัญญาเห็นความจริงว่าสิ่งทั้งปวงนี่มันไม่เที่ยง มันเป็นตัวทุกข์เนี่ย เราก็จะไม่หลงเพลินนะกับเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จ แม้กระทั่งคนรัก ปัญญาคือการรู้ความจริงเห็นความจริงจะทำให้เราปล่อยวาง และถึงเวลาที่เรา จะต้องลงนะหลังจากที่ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเนี่ยเราก็จะลงได้ง่าย ลงได้อย่างถูกจังหวะ นะ ไม่ใช่ว่ายืดเยื้อ นะอ้อยอิงเสียดมเสียดาย กว่าจะมารู้ตัวอีกทีก็ถูกเขาถีบลงมานะจากจุดสูงสุดไปซะแล้ว หรือว่าอยู่ในสภาพที่ยับเยิน นะเพราะว่าที่เคยชนะมันกลายเป็นพ่ายแพ้ไปแล้ว แล้วคนเราเนี่ยถ้าว่า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรลงนะแล้วก็รู้จักวางนะ ไอ้ความทุกข์มันจะลดลงไปได้เยอะเลยมันจะมีความสุขได้ง่าย และทำงั้นได้มันต้องมีสติความรู้สึกตัวนะแล้วก็ มีปัญญาด้วย